เรามาดูวิธีแกะแอปเปิลเขียวแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเอาเม็ดตรงกลางออกก่อนนะคะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้แบบไม่ได้เอาเปลือกออกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราไม่แกะสับหว่างนะคะ เพราะต้องการเหลือเปลือกไว้นะคะ เขาจะได้ทรงความสวยงามอยู่นะคะ นี่ค่ะ ปาดออกเลยนะจ๊ะ อันนี้ขอเป็นกลีบตรงนะคะ กลีบตรงค่ะปาดออกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสับหว่างกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ตรงกลางเราก็จะใช้ลึกลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ปาดออกให้แต่งให้เขาสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ปาดลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ตัดครั้งเดียวให้ขาดเลยนะคะ อันนี้ไม่ยากค่ะ สามารถเรามาเรียนรู้กันได้นะจ๊ะ มาเรียนรู้กันได้เลยนะคะ อันนี้เราขอกลีบที่ลึกลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งให้เขาเนียนเรียบเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำเป็นกลีบโค้งๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามเขานะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้แล้วนะคะปาดออกเลยนะจ๊ะ ไม่สวยก็ปาดออกเลยนะคะ เพื่อให้เขาเรียบเนียนนะคะอ้าว อันนี้นะคะ ปาดลงมาเลยค่ะ ปาดลงเลยค่ะ และอันนี้นะคะ ปาดเลยนะคะ ปาดเลยค่ะ ปาดลงเลยนะคะ ปาดลงเลยค่ะ นี่ค่ะอ้าวตัดครั้งเดียวให้ขาดกันเลยนะคะ ตีโค้งเลยนะคะ ตีโค้งเลยค่ะ อันนี้เรามาเรียนรู้กันแบบ ง่ายๆก่อนนะคะ แล้วออกมาดูดีค่ะ อันนี้ค่ะ ปาดลงเลยค่ะ ปาดลงเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลีบกุหลาบนะคะ ไม่สลับซับซ้อนเลยเยอะแยะนะคะ คือเรียนรู้กันแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ ไม่มีความยากของกลีบนะคะอ้าวอันนี้ก็ปาดทิ้งเลยนะคะ ตัดเขาทิ้งเลยค่ะอ้าวนี่ก็ตัดทิ้งเลยนะจ๊ะ ตีโค้งเลยค่ะ ตีโค้งเลย นี่ค่ะ เพื่อความอ่อนช้อยนะคะ ตีโค้งเลยนะคะ อันนี้นะคะ ตีโค้งทิ้งเลยนะคะ อันนี้เราจะทำกลีบที่ลึกลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรียนรู้กันอย่างง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ แอปเปิลเขียวนะคะ เนื้อเขาจะเหมาะกับการแกะเหมือนกันนะคะ เขาไม่ซุยนะคะ เนื้อเขาจะเนียนๆนะคะ แข็งกำลังพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ จักอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดออกเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วเราก็ ตัดออกเลยค่ะ นี่ค่ะ กลีบหักไปนิดไม่เป็นไร เราก็สามารถตกแต่งกลีบได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะลึกลงไป นี่ค่ะ มองแล้วเป็นกุหลาบกุหลาบซ้อนๆลึกลงไปนะจ๊ะ ตัดลงค่ะ อันนี้เม็ดเราต้องเอาออกก่อนนะจ๊ะ อันนี้เทคนิคนะคะ เอามีดเอาเม็ดออกก่อน ไม่นั้นเขาจะไม่สะดวกในการแกะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดลงไป ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ด้วยเวลาไม่ยาวมากนะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ วันละลายสองลายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ด้วยใช้กลีบตรงนะคะ ไม่ได้มีความหยักอะไร แต่ก็ยังมีความอ่อนช้อยด้วยลักษณะกลีบที่ซับซ้อนไปมานะคะ แล้วก็ลึกลงไปนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีติดแกนเม็ดเล็กนิดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เรามาตกแต่งกันได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปัดออกไปเลยนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะไปกลีบที่เล็กแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งจะออกมาโดดเด่นและสวยงามด้วยกลีบตรงๆนะคะ อันนี้สามารถเรียนรู้กันได้ค่ะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ